ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณท่านนายกด้วย
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับมาถ่ายรูปกับลุงหน่อยลูก พี่คล้องได้ไหมครับ
คงได้ครับ
มึงเอาแป้งอะไรมาให้กูเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตนะครับ
ยังไงก็ดูกันเรื่อยๆนะแม่นะ
ขออนุญาตทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนแรกจะเล่นดำดง ชุดไม่ได้เอามาเร็วนี้เลยดู แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว นะพรุ่งนี้ก็ยังมีนะลิเกจากชัยนาทนะฮะตัวแทนจากชัยนาทก็คือ
โอ้สวัสดีครับ
กุ้งสุธิราชนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ดูลิเกจาก อ่างทองกันไปก่อนนะแม่นะเมื่อคืนลิเกตัวแทนจากพระนครศรีอยุธยาไปแล้วเนาะ ลิเกมาทองคำ
ดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เนี่ยคนดูเขาก็จะดูลิเกลิเกไม่ต่อเนื่องก็ให้รางวัลกันพร่ำเพรื่อ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับเมื่อคืนเป็นหน้าที่ของน้องแบงค์สอนรามนะครับแล้วก็วันนี้เป็นของผมไชยามิตรชัยแล้วก็พรุ่งนี้เป็นของน้องกุ้งนะครับคืนต่อไป7 วัน 7 คืนด้วยกันมีลิเกมาตั้งแต่เย็นๆนะครับคุณพ่อคุณแม่
แล้ว ก็มีตัวแทนจากสิงห์บุรีนะฮะวันนี้ พรเทพมาไม่ได้ก็ส่ง หลานสาว แม่เอกพรพันธ์แต่พรเทพกับพ่อยนต์ก็มารับเชิญ นะฮะ
ขอบคุณนะครับทุกท่าน
อิจฉาคนยุทธยาได้ดูลิเกดีๆนะครับ ปีที่แล้วเล่น
เล่นได้ฉากหนึ่ง
ไก่ทองฝนตก
ฝนตก แล้วก็
แม่
แล้วปีนี้ล่ะ
แล้วปีนี้เป็นไรป่งซะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรปีนี้ไม่ตกไม่ตก
เดี๋ยวพอ ฉากนี้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราคงรันลิเกกันยาวแล้วนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกันจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับทำให้
ครับ
ลิเกของเราได้ ฟื้นฟูขึ้นมานะครับต้องเป็นเรียกว่าเป็นจังหวัดที่บุกเบิกเลยก็ว่าได้นะครับก็มีอีก7ทั้งหมด7คณะด้วยกัน
7 คืนคืนนี้คืนที่ 2
คือไม่ได้ 7คณะนะคะ14คณะด้วยกันเพราะว่า
ครับผม
ในช่วงเย็นๆนะครับอย่างเมื่อเย็นนี้ก็จะมีน้องเอบุญส่งธงชัยทำการแสดงไปก่อนนะครับแล้วก็มาต่อด้วยผมไชยามิตรชัยนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าแล้วก็แม่ค้าแม่ขายที่อยู่ที่นี่นะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านให้การสนับสนุนลิเก
ครับผม
แล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะไม่ทิ้งให้พวกเราชาวลิเกเนี่ย
ครับผม
เหงา เพราะว่าลิเกต้องการคนดูจริงๆนะครับอยากให้ทุกท่านถ้าเผื่อไม่ว่าจะเป็นคณะหนึ่งคณะใดไปแสดงใกล้ๆบ้านถ้ามีเวลานะครับไปดูกันหน่อยเป็นนึกว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับเราก็ยังมีหน้าที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมตรงนี้ต่อไป ทุกท่านที่มาครับวันนี้น้องมิตรหนูฝากอะไรไหมลูก
ผมมีอยู่เรื่องเดียวครับพี่ก็คือว่าวันนี้จากเหตุการณ์ที่เป็นข่าว
ครับผม
ทำให้แฟนคลับหลายคนเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้แต่เนี้ยผมพวกเราทีมงานและก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มานั่งอยู่ที่เนี่ยครับเราร่วมเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ร่วมส่งกำลังใจให้กันเพราะเราคนไทยเหมือนกันและ
ครับผม
ใช่
ที่แน่นอนครับวันนี้การมาดูการแสดงลิเกเป็นการอนุรักษ์ร่วมด้วยช่วยกันที่จะสืบสานลิเกและวัฒนธรรมไทยต่อไปยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคณะเลยครับผม
ครับ ก็อย่าว่าแต่คนดูเลยตัวผมเองผมอยู่ที่ตึกแกรมมี่เหมือนกันก็ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะครับก็
ครับผม
บอกว่าเมื่อเย็นเนี้ยขึ้นทางด่วนมารถติดกันแบบทุกๆสายอะครับ บ้านเราเกิดเหตุการณ์แปลกๆเยอะมากนะครับคุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพกันแล้วก็ร่วมกันส่งกำลังใจนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่
ครับ เหมือนผมเลย
อ่ะเดี๋ยวพอหลังจากกลับไปแล้วนะครับผมฝากรายการใหม่ทางไทยทีวีสีช่อง7ไว้หนึ่งรายการก็แล้วกันเป็นรายการที่ทำพิธีกรคู่กับลูกสาวรายการนี้มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าเราไปตามหาของดีของเด็ดแล้วก็ชูวัฒนธรรมชูทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับชื่อรายการว่ามิตรรักทั่วไทยออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยง
ครับผม
15เที่ยง50นาทีทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง7เริ่มต้นก็คือวันจักรีพอดีเลยคือ6เมษายนนะครับเป็นต้นไปแล้วก็จะเจอกันที่หน้าจอผมไชยา มิตรชัยและลูกสาวน้องแป้งมิตรชัยรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยขอให้ทุกท่านที่มามีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนคุณพระคุ้มครองครับ
สวัสดีครับรับชมลิเกต่อครับผม
ขอให้รวยขอให้รวย